ผู้ใหญ่สี่สิบเด็กยี่สิบห้าปีไม่ต้องเสียส่งฟรี ครับ มาดูไดโนเสาร์ครับ
จักร้อย
อารีนา
สองร้อยบ่
ปาร์ค
เขาไปพานหัน เอาใครมาคนละสี่สิบคนละสอง
รวมกัน
ทีมงานครับ อันนี้โอ้ยพอละเฮ้ย หมุนใส่เลยเนี่ย เป็นวันสงกรานต์ครับก่อนเข้างานก็ต้องส่งน้ำพระ นี้เราก็จะเข้าไปดูไดโนเสาร์ ไอตัวนู้นขยับปากได้นะครับนี่ เนี่ย โอ้ทำตัวเท่าเท่าตัวจริง มีหุ่นเขียวมีวัวเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะมีอะไรต่อ ครับผมพอเข้ามานะครับก็จะมีการเซลฟี่นะครับเซลฟี่ นะครับเซลฟี่กัน <coughs> นะครับ ยารี แดนปาร์คนะครับนี่ กับน้องเอิญกับแม่นะครับถ่ายรูปกัน ก็มุมนี้ เป็นไดโนเสาร์ใหญ่นะครับที่เขาทำไว้อ้าปากได้ด้วย ตัวนั้นมีที่กินข้าวด้วยครับเนี่ยมีอาหารสั่งกินฟรีเอ้ยไม่ใช่กินฟรีครับเสียเงิน นี้ก็มีน้ำพุนะครับให้ความเย็นสบายนะครับวุกเวกวุกเวกครับโซนนี้จะเป็นต้นไม้ประดับไว้ เฮ้ยมีลูกอะไรด้วยนี่นี่เห็นลูกเลยนะ หนูยืนยืนหันหน้าหันข้างมาลูก ครับตอนนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ มีอยู่สี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน ว่า นี่ก็เป็นรถที่เขาจอดเป็นตีบดับ นี่เป็นร้าน กาแฟหรือเปล่านะครับ
เราไปเล่นเลย
นี่ครับ
คนละแก้วไว้
ครับผม ไดโนเสาร์ใหญ่ เฮ้ย ของแท้ของแท้ เท่ากับของจริง โอ้โหใหญ่มาก ถ้ามันเป็นล่ม ใหญ่มาก อ่านี่ มีหุ่นยนต์โอ้โหรถถังด้วย นี่สวย หุ่นใหญ่มาก สองสามชั้น อืม ชอปเปอร์ชอปเปอร์อ่าชอปเปอร์ยังเท่ โซ่ทำ งั้นเปิดประตูใส่ขี้ได้เฉย เป็นไรวะไอ้ยะ เปิดขี้ได้เฉย นี่ครับ ครับหุ่นยนต์โอ้ ของแท้แล้วเนี่ยนักโซ่ของแท้เลยครับ นี่เหล็ก โอ้ของแท้ทำเลยตัวเนี่ย นี่ นี่เป็นในนี้ <laughs> อู้ตัวนี้ปากได้ด้วย อู้โอ้
โอ้
เออ
อะโนโนมาดูมาดู
ว้ายมีเสียงด้วย ของแท้ของแท้เหมือนเป้เลย เด็กๆเล่นกัน <laughs> โอ้โห นี่ ส้มกินหัวแล้วน่ะนะ <laughs> แต่ก็ เป็นยาง โอ้ยังเหมือนครับยังเหมือนไดโนเสาร์ตัวใหญ่ นี่ ครับ โอ้ยหางกระดิกได้อีกนี่ธรรมดาไม่ธรรมดา อืมครับเอฟ เพื่อนๆก็ถ่ายรูปกับหุ่นยนต์ครับหุ่นสูงมาก ป๊าด ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย อ่าล้มแล้วพี่กอยล้มแล้ว ได้ครับ เออ มันเก่งแกงหัวได้เหรอ นี่อาปากโอ้ยฟันยังยาว นี่อ่ะ ง่าย อืม แลนมาครับแลนมาเลยนี่ ทีมงานครับทีมงาน เทพเทพ เทพนะ อ่านี่ครับยังเทพครับยังเทพนี่ ห้าสิบเยี่ยมยอม
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่า เอ๊ะมีสองมือฉีก
หนึ่งสองสาม
เออ นี่ยังเท่ครับยังเท่ เที่ยวกันเยอะมาก แลนด์มาร์ค มีอากาศร้อน นั่งพักนะครับ เท่ากับของแท้นะครับ